สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ ผมอยู่ร้านกาแฟใกล้บ้านอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งบรรยากาศ ที่ร้านกาแฟใกล้บ้านนี้ต้องบอกว่าร่มรื่นแล้วก็ ดีมากๆนะครับมีลานจอดรถให้สะดวกสบายนะครับอยู่ ทางออกมายังอำเภอ เขื่องในนะครับอยู่ถนนเส้นยี่สิบสามถนนแจ้งสนิทนะครับมาถึง ตลาดนะครับเป็นตลาดที่อยู่ซ้ายมือแล้วครับแล้วก็ บริเวณของที่ดินเมืองอุบลแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาร้านจะอยู่ขวามือนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับชื่อร้านว่าใกล้บ้านนะครับ ใกล้บ้าน in the Garden นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามา ชมบรรยากาศนะครับภายในร้านก็ตกแต่งสวยงามทีเดียวนะครับดูเก้าอี้นะครับคลาสสิกมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ด้านหลังนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวขจีนะครับซึ่งโอ้โหสวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือร้านกาแฟใกล้บ้านเมืองอุบลราชธานีนะครับเอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับร้านกาแฟใกล้บ้านนี้เปิดมานานหรือยังครับ
สองปีแล้วค่ะ
อ๋อเปิดได้สองปีแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพื้นที่บริเวณนี้นี่มันเขาเรียกว่าอะไรครับบริเวณนี้บ้านอะไรครับบริเวณนี้
อ่าบ้านทุ่งขุนน้อยค่ะตำบลแจ
บ้านอะไรนะครับ
ทุ่งขุนน้อยค่ะ
บ้านทุ่ง
ขุนน้อย
บ้านทุ่งขุนน้อย
ใช่ค่ะ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลเจระแม
ตำบลแจละแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะสั่งกาแฟเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปดูสวนหลังบ้านนะครับทีนี้อ่ะคุณผู้ชม ตามผมมาดูบรรยากาศที่สวนหลังบ้านนะครับคุณผู้ชมครับมีอยู่ในบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะนี่คือบริเวณของ หลังบ้านนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับมาดูครับ อือหือมีน้ำตกด้วยนะครับคุณผู้ชม เออสวยงามครับคุณผู้ชมครับมี น้ำตกจำลองนะครับแล้วก็ โอ้มีปลาคาร์ฟตัวอย่างใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศดีมากๆครับคุณผู้ชมครับดูปลาคาร์ฟ โอ้โหปลาคาร์ฟสวยงามมากๆนะครับแล้วก็มีทางเดิน เป็นก้อนหินนะครับ โอ้บรรยากาศดีจริงๆครับคุณผู้ชม ดูนะครับบรรยากาศมีน้ำตก สองที่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศของร้านกาแฟใกล้บ้าน ตำบลแจระแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับมีน้ำตกอีกแล้วครับตรงนี้ โอ้สวยงามครับร้านกาแฟใกล้บ้าน จังหวัดอุบลราชธานีครับคุณผู้ชมครับสวยงามจริงๆครับดูครับบรรยากาศ อือหือต้องบอกว่า บรรยากาศนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้คุณผู้ชม นี่ครับมีที่นั่งชิลให้นั่งด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับทางร้านบอกว่าเป็น signature ของทางร้านเลยนะครับผมจะชิมให้ทุกท่านดูครับ สรุปว่า เยี่ยมครับ